โยวรโตวราหโรอนุตตโรธรรม
ก็ไม่เป็นไรมีอะไรก็บอกกันผู้ว่าไม่ต้องเกรงใจกัน เรา ต้องไป
เรื่องผู้ป่วยที่ปัจจุบันเนี่ยเตียงเราก็บริหารได้ดีนะฮะ รับพี่น้องประชาชนเข้าสู่การรักษาได้อย่างเป็นระบบ ส่วนเรื่องการขนส่ง จากบ้านมาโรงพยาบาลเนี่ยนอกจากทีมโรงพยาบาลแล้วก็ได้ทีมอาสากู้ชีพกู้ภัยมาช่วยด้วย ภายใต้การอบรมของสสจและก็โรงพยาบาลปทุม อันนี้ก็ทำงานได้ดีครับ ส่วนคนที่หายแล้วออกมาเนี่ยใครที่ยังกลับบ้านไม่ได้เนี่ยก็มาอยู่ที่จวนก่อน ตอนนี้ก็ ที่นอนของจวนก็ก็เต็มพอดี ก็ได้บ้านพักรองผู้ว่าการจังหวัดเพิ่มมา
อืมอืม
แล้วก็ได้บ้านพักจ่าจังหวัดเพิ่มมานะครับ
ครับ
แล้วก็ทางพมจ.ก็ยังให้อาคารเพิ่มมาอีก ห้าสิบ ห้าสิบสองห้อง
อืม
ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่สะดวกที่จะกลับบ้านหลังจากรักษาหายแล้วเนี่ยมีที่พักพิงก่อน แล้วก็หลังจากที่ เข้าบ้านได้แล้ว หายดีแล้วก็จะได้สู้ต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนเราก็พยายามทำตรงนี้
ครับ
อาหารการกินตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องภาคเอกชนคณะสงฆ์แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆเป็นอย่างดี อาหารแห้งเราก็เอาไปไว้ที่วอร์ดคนไข้บ้าง ไว้ที่ห้องพยาบาลมั่ง เพราะว่าได้พูดคุยกับบุคลากรทางการแพทย์บางทีทำงานตอนหกทุ่มตีหนึ่งอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะหิวหิวทำยังไง
อืม
ก็ได้อาหารที่พี่น้องประชาชนส่งมาให้เนี่ยครับได้ได้ได้เป็นกำลังใจในการทำงาน
อืม ครับ
ก็ภาพรวมของชาวปทุมก็ช่วยเหลือกันดีมากครับ
ครับท่านต้องการสนับสนุนอะไรจากภาคเอกชนหรือประชาชนที่มีจิตอ่าเป็นกุศลมั่งเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้ตัวอย่างที่ที่พี่น้องภาคเอกชนเข้ามาช่วยก็หนึ่งทีมกู้ชีพกู้ภัยมาช่วยเรา
อืม
มา อบรมการใส่ชุด พี พี อี การขนส่งคนไข้โรงพยาบาลอบรมให้ แล้วก็ทางสสจ.ก็ทำทะเบียนไว้ แล้วก็มอบหมายงานให้ อันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน อันนี้ดีมากแล้วนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องอาหารการกินกับวัสดุอุปกรณ์ ตอนนี้เนี่ยทางภาคเอกชนก็ระดมกันมา แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นนิมิตหมายอันดีก็คือภาคเอกชนรายใหญ่ที่มีแรงเนี่ย เ, เห็นว่าเครื่องช่วยการหายใจที่ภาษาทางการแพทย์เรียกว่าไฮโฟลเนี่ยจำเป็นก็ได้พยายามจัดหามาเพิ่มเติม
อืม
เนื่องจากว่าคนไข้เที่ยวนี้อาการ สีแดงกับสีเหลืองเนี่ยมากกว่าสีเขียวก็อุปกรณ์เหล่านี้ก็จำเป็นก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนอย่างดีครับ
ครับท่านครับและสถานการณ์ การระบาดของโรคโควิดของปทุมธานีเนี่ยแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการป้องกันเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีให้ความร่วมมือดีมาก
อืม
สถานประกอบการร้านอาหารต่างๆช่วยกันแล้วก็พี่น้องประชาชนป้องกันได้ดีอันที่สองการค้นหาเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่านอกจากโรงพยาบาลที่จะช่วยค้นหาแล้วเนี่ยทางประกันสังคมยังมาช่วยออกหน่วย
อืม
ผู้ประกันตนเนี่ยก็สามารถมีช่องทางพิเศษแล้วก็ก็ก็ไปค้นหาได้เร็วขึ้น
อืม
อันที่สามก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขส่งรถแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณรถพระราชทานมาที่ทูปัตตานีอีกงั้นการค้นหาก็ก็ทำได้ดี
อืม
อันต่อมาก็คือการรักษาการบริหารเตียงของปทุมธานีบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งการส่งคนเข้าเนี่ยทำได้บริหารสถานการณ์ได้เร็วนะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือส่งกลับเนี่ยพี่น้องประชาชนก็มีที่พึ่งไม่ว่าจะเป็นที่จวนผู้ว่าการจังหวัดที่บ้านพักท่านรองที่บ้านพักจ่าจังหวัดหรือของพม.ก็ทำเรื่องทั้งหมดเนี่ยครบวงจรครับ
ครับท่านครับกรณีที่มีข่าวว่ามีการคนฉีด อ่าวัคซีนแล้วเสียชีวิตตรงนี้รับรายงานไว้เบื้องต้นอย่างไรบ้างครับ
เบื้องต้นทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเล่าให้ฟังว่า แพทย์ลงความเห็นว่ากล้ามเนื้อหัวใจ นะครับ กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ย ก็ทางทางบุคลากรทางการแพทย์ก็บอกว่าถ้าทางญาติสงสัยเนี่ยก็ยังสามารถที่จะส่ง ไปพิสูจน์ได้นะครับส่วนในการพิสูจน์แล้วจะออกมาเป็นยังไงก็ก็ทาง
อืม
ทางบุคลากรทางการแพทย์ก็จะได้ทำตามขั้นตอนต่อไปครับ